หอยอะค่ะ เพื่อนๆทุกคนไอจะให้ดูฟันดำ โอ้ยฟันหลอด้วยไอ้เนี้ย
กินหมากมา
เนี่ย
กินหมากมา
เดี๋ยว เอาใหม่คุยกับคนนี้ไปก่อน
ฮะ
ฟังไว้ก่อน
คุยทำไม คุยทำไมขับรถอยู่คุยเคยอะไรเดี๋ยวก็ขูดกับเขาหรอ
ไม่ไอ้ก็ทำฟันดำอยู่
อ๋อโอเคสวัสดีครับทุกคนพี่ๆน้องๆ
อย่าให้เห็น
เบื้องหลังกันเลยครับ อุ้ย
ได้เม็ดเดียวเดี๋ยวเอาใหม่
ให้ดูสภาพรถติดของกรุงเทพแล้ว
มันได้แค่เม็ดเดียว เห็นปะ
กรุงเทพดุจเทพสร้าง
กรุงเทพจะกลับบ้านอ่อนนุชไม่รู้จะถึงกี่โมง คนนี้กลับ
พระรามสอง
รอไปรอไปยาวๆ
หน้าเหมือนไอ้นี่ป่ะไหนดูดิหน้าเขาเหมือนเซลล์ขายไอ้นี่ป่ะเครื่องกรองน้ำ
ใช่ค่ะ
เห็นแต่หูอะเมื่อกี้
ขายสิขายสิของยี่ห้ออะไรว่าไป
มีเวลาสัก15 นาทีไหมครับ ขออนุญาต นำเสนอเครื่องกรองน้ำครับ
จะทำไอ้เนี่ยฟันดำทำไม่ได้อะ
เอาเมจิไหมมีไหม
ไม่เอา
แต่เขียนเรามันต้องแปรงฟันออกเนี่ย ใช่มีความพยายาม
จมูกหาย คลิปนี้ไม่มีสาระนะคะ
พอ
ถ้าใครที่ <laughs> เห็นเปล่า พี่อุบาทว่ะ
อุบาท พอเลย
ถ้าใครอยากดูคลิปที่มีสาระไปดูที่อื่น ถ้าใครอยากดูคลิปคนสวยๆก็ไปดูที่อื่น ห้ามว่าห้ามด่ากันนะ เพราะถ้าเธอว่าเราเราจะด่าเธอคืน
เป็นแรกเลยน่ารักเฮีย
20 เท่าน่ารักแสบมึงอ่ะอ้าว ยังไม่มีใครว่าเลยเหรอ ว้าวแค่นี้แล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีคน จะไปตุจูบรถเขาบ๊ายบาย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 
นี่ครับ